สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน เรื่องปริมาตรและความจุนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จะเป็นรูปเลขาคณิตสามมิติที่มีหน้าทุกหน้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นักเรียนสังเกต หน้าทุกหน้า นะคะ หน้าแรก ตรงนี้นะคะ หน้าด้านหน้าเนี่ย จะเรียกว่าหน้าข้าง หน้าข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะมีมุมฉาก ทั้งสี่มุมเลยนะคะ นี่มุมนี้ มุมนี้ นะคะ มุมนี้และมุมนี้นะคะ สี่มุมนี้เป็น มุมฉากนะคะ ซึ่งหน้าข้างเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่หน้านะคะ คราวนี้ จะมีหน้าที่อยู่ตรงด้านหน้าเนี่ย แล้วด้านข้างตรงนี้ ด้านหลัง จะเรียกว่าหน้าตัด หรือฐานนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน นะคะ สรุปแล้ว ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย จะมีทั้งหมดหกหน้านะคะนักเรียน หกหน้า หกหน้า หน้าข้างจะมีขนาดเท่ากัน นะคะ สี่หน้าจะมีด้านหน้า ด้านบน ด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ด้านหลัง นะคะ สี่หน้า แล้วก็จะมีหน้าตัดหรือฐานสองฐานนะคะ ที่มีขนาดเท่ากัน คราวนี้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหน้าทุกหน้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ ซึ่งนี่นะคะ หน้าด้านหน้า ด้านบน ด้านล่าง ด้านข้างนี้ ข้างขวา ข้างซ้าย และก็ด้านหลัง หกหน้านี้เป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะเรียกว่ารูปลูกบาศก์ ซึ่ง ที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวันก็คือลูกเต๋านะคะ ลูกเต๋า ที่มีหน้าทุกหน้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีหน้าทุกหน้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนเติมคำตอบ เพื่อบอกลักษณะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากในรูปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีหน้าทุกหน้าเป็นรูปอะไรคะ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทุกหน้าเลย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากประกอบไปด้วย รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด กี่รูปคะ หกรูปนะคะ ซึ่งหกรูปนี้จะมีสี่รูปที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็อีกสองรูปมีขนาดเท่ากัน ข้อที่สาม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรียกว่า ลูกอะไรคะ ลูกเต๋าไหม ลูกบาศก์นะคะ ก็ในชีวิตประจำวันที่เรานักเรียนเคยเห็นก็คือลูกเต๋านะคะ หัวข้อถัดไป การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วยนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่ามีด้านกว้างหนึ่งหน่วยนะคะ ด้านยาวหนึ่งหน่วย และมีความสูงหนึ่งหน่วยนะคะ แบบนี้ รูปนี้กลมๆนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้จะเรียกว่ามีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วยนะคะลูกบาศก์ที่มีความกว้างหนึ่งหน่วย ความยาวหนึ่งหน่วย ความสูงหนึ่งหน่วย จะมีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วยนะคะ ลูกบาศก์หน่วยเป็นหน่วยในการบอกปริมาตร หรือความจุนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยลูกบาศก์หน่วยหนูก็จะต่อไปหนูก็จะพบว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ตามหน่วยที่เราต้องการนะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เมตรนะคะ ที่เราจะใช้บ่อยๆนะคะ ต่อไปการหาปริมาตรเป็นลูกบาศก์หน่วยนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เกิดจากการนำลูกบาศก์หน่วย วางเรียงต่อกันหกลูก ดังนั้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีปริมาตรหกลูกบาศก์หน่วยนะคะ นักเรียนก็นับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เอามาเรียงต่อกันนะคะ เป็นปริมาตรหกลูกบาศก์หน่วยนะคะ การหาปริมาตรเป็นลูกบาศก์หน่วย หาได้โดยการนำจำนวนลูกบาศก์หน่วยนะคะ นับ นับจำนวนลูกบาศก์หน่วยนะคะ นับแบบนี้เลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหาปริมาตรกำหนดให้รูปนี้นะคะ มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์หน่วยนะคะ ในตอนนี้นักเรียนก็ใช้วิธีการนับนะคะ นับอย่างนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ดังนั้นรูปนี้ มีปริมาตร สี่ ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ นักเรียนก็นับเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่คะ สิบนะคะ ลูกบาศก์หน่วย ข้อสามค่ะ อ่าลองนับดูนะคะ ตอบ สิบลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อที่สี่ เราก็นับ แถวด้านหน้าก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีสิบสองนะคะ ด้านหน้ามีสิบสอง ด้านหลังก็มีอีกสิบสองนะคะ รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อที่ห้า นับด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ด้านหน้ามีสิบสาม ด้านหลังก็มีสิบสาม เป็น ยี่สิบหก ลูกบาศก์หน่วยนะคะ ข้อที่หกนะคะ นับเหมือนเดิม นับด้านหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ สิบหก ด้านหน้ามี ทั้งหมด สิบหก ลูกบาศก์หน่วยนะคะ แต่ว่ามีกี่แถวนะคะ เราก็นับตรงนี้ก็ได้ หนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถว ก็ สิบหก คูณสี่นะคะ นักเรียนคูณดูซิคะว่าได้เท่าไหร่ ได้ไหมคะ อ่ะ สี่หกยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่หนึ่งเป็นสี่ บวกสองเป็นหกนะคะ หกสิบสี่นะคะ นักเรียนได้ไหม หกสิบสี่ หกสิบสี่ ลูกบาศก์หน่วยนะคะ เป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่น่ายากนะคะ ใช้วิธีการนับเอาแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดี ต่อไป เป็นการหาปริมาตรเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ และลูกบาศก์เมตร นะคะนิยมใช้นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรและลูกบาศก์เมตร เป็นยังไงนะคะคราวที่แล้วเป็นหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ กว้างหนึ่งหน่วยยาวหนึ่งหน่วยสูงหนึ่งหน่วยคราวนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือมีความกว้าง หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ยาวหนึ่งเซนติเมตร และสูง หนึ่งเซนติเมตรนะคะทั้งสามด้านนี้หนึ่งเซนติเมตรก็จะเรียกว่ามีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็น ลูกบาศก์เมตรล่ะคะ ปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือมีความกว้าง หนึ่งเมตรความยาวหนึ่งเมตรความสูงหนึ่งเมตรนะคะนี่เป็นกว้าง ยาวและสูงด้านละหนึ่งเมตรนะคะ ก็จะเรียกว่ามีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะ ลองมาดูนะคะ หาปริมาตรตัวอย่างนะคะกำหนดให้ รูปนี้นะคะ ลูกบาศก์ลูกนี้นะคะมีปริมาตร หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เป็นเซนติเมตรแล้วก็นับนะคะว่ามีปริมาตรเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะก็ตอบหกลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไป การให้เราหาปริมาตรรูปนี้นะคะ กำหนดให้ ลูกบาศก์ลูกนี้มีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะ เราก็นับด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีสองแถวนะคะมีด้านหน้าและด้านหลังก็จะเป็นสิบสองลูกบาศก์เมตรนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนหาปริมาตร เมื่อกำหนดให้ ลูกบาศก์ลูกนี้นะคะมีปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่หนึ่ง ตอบนะคะด้านหน้ามีสี่ด้านหลังมีอีกสี่นะคะก็เป็นแปดลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ลูกที่สอง นะคะหนึ่ง สอง สาม มีสิบสองนะคะด้านหน้าสิบสองด้านหลังสิบสองก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่สาม นะคะ ด้านหน้าเราก็นับนะคะ สิบสองเหมือนกัน ด้านหลังก็มีอีกสิบสองนะคะ ก็ตอบ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อที่สี่ นักเรียนก็ จะใช้วิธีการนับ นับส่วนนี้ ข้างหน้านี้ หรือข้างหลัง แล้วก็รวมกับข้างหลังด้านหลัง ที่เป็นแนวตั้ง ก็ได้นะคะ หรือ หรือนักเรียนจะนับ ด้านล่างอย่างเดียว นี่นะ ด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเลย ก็ได้ แล้วก็ค่อยนับเฉพาะด้านบนตรงนี้ นะคะ มา เรามาลองเลือกสักหนึ่ง เอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ไอ้ที่เป็นฐานทั้งหมดเนี่ย เองก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้านหน้ามีห้า แต่มีกี่แถวคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม สิบห้า นะคะ แล้วก็นับด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่ามีสองแถว นี่นะคะ สองแถวนี้ ก็เป็นสิบ ดังนั้นผลลัพธ์ของเรา ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนหาปริมาตรเมื่อกำหนดให้ลูกบาศก์นี้มี ปริมาตรหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นเมตรแล้วนะ นับเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า ห้า มีสามแถวก็เท่าไหร่คะ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรนะคะ ข้อที่สองค่ะ ได้อะไรคะ ด้านหน้ามีสิบสอง มีสามแถว เป็นเท่าไหร่คะ สาม สิบหก ลูกบาศก์เมตร ข้อที่สาม มีสองแถว นะคะ ที่มีขนาดเท่ากัน เราก็นับด้านหน้า สอง สาม สี่ ห้า หก หก สอง เป็นสิบสอง ลูกบาศก์เมตร ใส่หน่วยทุกครั้งนะคะ นักเรียนจะได้ จำได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ นักเรียนก็นับด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่นะคะ สิบสี่ แต่ว่ามีกี่แถว นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสี่คูณสี่นะคะ สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่หนึ่งเป็นสี่นะคะ บวกหนึ่งเป็นห้า ตอบ ห้าสิบหก ลูกหมากเมตรนะคะ จบไปแล้วนะคะกับ การหาปริมาตร ด้วยวิธีการนับนะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ